สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksononlearn ค่ะ วันนี้นักเรียนก็อยู่กับคุณครูมีนนะคะ นักเรียนได้นำหนังสือวิทยาศาสตร์ ป ห้า เล่มหนึ่งของอักษรมาด้วยใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ สำหรับในคาบนี้นะคะ จะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ค่ะสำหรับในคาบนี้นะคะ เราก็จะมาทบทวนนะ เราก็จะมาสรุปเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมกัน มาทบทวนกันเลยค่ะ การถ่ายทอดเอ่อพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตเนี่ย ลักษณะทางพันธุกรรมที่ส่งผลจากพ่อแม่ไปสู่ลูกจะอยู่ใน อ่า อยู่ในไหนคะ อยู่ในเซลล์นะคะ ของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเป็นสารประกอบที่สามารถ เป็นยังไงคะนักเรียน สามารถส่งต่อใช่ไหม ส่งต่อสารพันธุกรรมให้กับใครได้บ้าง ให้กับรุ่นถัดๆไป อย่างเช่นให้กับลูก ให้กับหลานนะคะ แล้วก็รุ่นต่อๆไปได้นะคะ อ่า ซึ่งเป็นสามารถ ซึ่งเป็นสารที่สามารถส่งต่อ อ่า ส่งต่อสารพันธุกรรมค่ะ ส่งต่อสารพันธุกรรมค่ะ อ่า เป็นการส่งต่อสารพันธุกรรมนะคะ ส่งต่อสารพันธุกรรม ให้กับรุ่นถัดๆไปได้ เช่นรุ่นลูกนะคะ เช่นลูก หรือหลานนะคะ การที่ส่งต่อแบบนี้จะทำให้ลูกที่เกิดมาเนี่ยจะมีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกัน อ่า เหมือนกันหรือแตกต่างกันนะคะ อ่า คำว่าเหมือนกันเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าเหมือนกับต้นแบบนะ ก็คือเหมือนพ่อกับแม่ หรือว่าอาจจะเหมือนกันในพี่น้อง เพราะว่าพี่น้องเนี่ยเราก็ต้องได้ต้องได้รับสารพันธุกรรมมาจากใครคะ อ่า ได้รับสารพันธุกรรมมาจากพ่อและแม่ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันนะ มาดูลักษณะพันธุกรรมอีกทีนึง ก็คือหมายถึงลักษณะเป็นยังไงคะนักเรียน อ่า ดูสิ เห็น เห็นหนูเห็นไหม เห็นมีพ่อแม่นะคะ ของมนุษย์ มีทั้งของมนุษย์ ทั้งพืช แล้วก็ทั้งสัตว์เลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ลักษณะพันธุกรรมเนี่ยจะหมายถึงลักษณะของสิ่งมีชีวิตค่ะ ที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่ลูกได้ แล้วก็ถ่ายทอดได้ไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมเนี่ยไม่ได้มีแค่มนุษย์อย่างเดียวนะ อย่าลืมนะคะ มีทั้งพืชทั้งสัตว์เลย เดี๋ยวมาดูกันยกตัวอย่างกันแล้วกันนะคะ ถ้าลักษณะพันธุกรรมที่ถ่ายทอดของมนุษย์มีอะไรบ้างคะอ่าในรูปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะสีผมของมนุษย์นั่นเองนะคะอ่าส่วนพืชเนี่ยก็จะมีลักษณะพันธุกรรมที่ถ่ายทอดได้นะคะ อย่างเช่นในที่นี้คุณครูก็ยกตัวอย่างลักษณะสีดอกของพืชนั่นเองค่ะ แล้วในสัตว์เนี่ยก็มีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเหมือนกัน นั่นก็คืออย่างเช่นในรูปนี้ก็จะเห็นไหมคะอ่าจะมีสุนัขสีอะไรบ้าง สีน้ำตาลเข้มกับน้ำตาลอ่อนใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นนี่ก็คือลักษณะสีขนของสัตว์นั่นเองค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่านะคะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยของสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะสรุปได้ทั้งหมดเนี่ยสามลักษณะด้วยกันนะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะมาช่วยคุณครูตอบกันซิว่าสามลักษณะนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างอ่าลักษณะเด่นค่ะ ลักษณะเด่น ลักษณะเด่นหมายถึงอะไรคะนักเรียนอ่าหมายถึงลักษณะที่มีการถ่ายทอดเนาะ ถ่ายทอดไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอในทุกๆรุ่นอ่าเจอปรากฏในรุ่นลูกนะคะ แล้วก็เจอในหลายๆรุ่นนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเขียนก่อนนะ คือ ลักษณะที่ปรากฏในทุกๆรุ่นอ่าหรือพบในรุ่นลูกอ่าถัดไปนะคะจะเป็นลักษณะด้อยบ้าง ลักษณะลักษณะด้อยเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะเป็นยังไงคะนักเรียน เป็นลักษณะที่พบในบางรุ่นเนาะอ่าแล้วก็พบได้น้อยนะ พบในบางรุ่น อาจจะไปพบในรุ่นของหลานเลยก็ได้นะคะอ่าเพราะฉะนั้นจดไปพร้อมกัน คือลักษณะที่ปรากฏในบางรุ่นหรือพบในรุ่นหลานเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ลักษณะที่แปรผันนะคะ ลักษณะที่แปรผันเนี่ย หมายถึงลักษณะที่มีความแตกต่างไปจากเดิมนะคะ แตกต่างจากพ่อแม่ อ่า อย่างที่คุณครูเคยเล่าให้ฟังว่า โห คุณครูชอบกินมะม่วงหวานมากเลย กินแล้วหวานนะคะ ก็เลยไปเอาเมล็ดมาปลูกใช่ไหม พอเมล็ดมาปลูกแล้วเป็นไงคะนักเรียน เปรี้ยวใช่ไหมคะ อ่า ทำไมถึงเปรี้ยว เป็นเพราะว่าต้นมะม่วงนั้นน่ะ มันเมล็ดมะม่วงนั้นนะคะ เกิดการแปรผันไปแล้ว คือเกิดการกลายพันธุ์นั่นเองนะคะ ก็จะได้พันธุกรรมที่แตกต่างจากพ่อแม่นั่นเองนะคะ อ่า เราก็เขียนไปนะคะลูก ลักษณะที่แปรผัน อ่า คือ ลักษณะ ที่เปลี่ยนแปลงไปจาก อ่า เดิมนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม อ่า นั่นเอง โอเคค่ะ ถัดไปนะคะนักเรียน ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า เอ๊ะ แล้วมันมีลักษณะอะไรอีกบ้างนะที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้อีก จริงๆแล้วเนี่ยมีหลากหลายเลยนะคะ แต่ว่าคุณครูก็ยกตัวอย่างมา เห็นไหมเอ่ยในรูปนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างคะ อย่างเช่นลักษณะของผม อ่า ผมหยิกหยักโศก ผมเหยียดตรง อ่า เดี๋ยวเราลองเขียนไว้นะคะ หนึ่งก็คือ อ่า ลักษณะผมนะคะ สองค่ะ มีอะไรบ้างคะ ลักษณะของตาค่ะ หนังตานะ หนังตาชั้นเดียว หนังตาสองชั้น อ่า ลักษณะของหนังตา ลักษณะของหนังตา เราลองดูเพื่อนข้างๆสิคะนักเรียน อ่า มีลักษณะหนังตากี่ชั้นเอ่ย สามนะคะ อ่า อันนี้นักเรียนรู้ไหมเอ่ยว่านอกจากเรื่องของหนังตาเรื่องจากผมแล้วเนี่ย การห่อลิ้นได้กับห่อลิ้นไม่ได้เนี่ย ก็เป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะ ไหนใครลองลองห่อลิ้นสิ มีใครทำได้บ้าง อ่า แต่แต่อาจจะมีเพื่อนบางคนที่ทำไม่ได้นะคะ เป็นเพราะว่าเนี่ยมันจะมีการถ่ายทอดทางพันธุกรรม ลองดูลองดู อ่า นะคะ ลักษณะการห่อลิ้นได้ เมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ย คุณครูก็สงสัยนะว่าทำไมเพื่อนทำได้แล้วทำไมครูทำไม่ได้นะ เราก็พยายามทำมาก อ๋อ พอโตขึ้นมาถึงรู้ว่า อ๋อ มันเป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนั่นเอง ไปสี่ค่ะ ก็คือจะเป็นการมีติ่งหูกับไม่มีติ่งหู เราเคยสังเกตเพื่อนใช่ไหมคะ เพื่อนบางคน เอ๊ะ ติ่งหูหายไปไหน อ่า จริงๆแล้วเนี่ย การมีติ่งหูหรือไม่มีติ่งหูเนี่ย ก็เป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ อ่า การมีไม่มี ติ่งหู อ่า ต่อไปค่ะ เนี่ยนักเรียนลองยิ้มซิยิ้ม อ่ะทุกคนยิ้ม ดูซิว่าแก้มเราบุ๋มลงไปไหม อ่า ถ้าใครแก้มเราบุ๋มไปแสดงว่ามีอะไรคะ มีลักยิ้ม มีลักยิ้มหรือไม่มีนะคะ ถ้าบางคนไม่มี แก้มเราไม่ได้บุ๋มก็แสดงว่าเราไม่ได้มีลักยิ้ม เห็นไหม ลักยิ้มเนี่ยก็เป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ ลักยิ้มคือตรงที่ตรงนี้ที่แก้มเราจะบุ๋มลงไปตรงนี้นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ หก อ่ะไหนนักเรียนลองชูมือขึ้น แล้วหมุนหมุนเปล่า ไม่หมุนนะ อันนี้ไม่ต้องหมุนอ่ะ เอาแค่ชูนิ้วโป้งขึ้นมา ลองดูซิการ อ่า หัวแม่มือนะคะ งอนไหม บางคนงอน อ่ะ ดูข้างๆนะคะ ถ้างอนแบบนี้ อ่า แสดงว่างอน แต่บางคนชูขึ้นมางอนไหมคะนักเรียน ไม่งอนเลย คือตั้งตรงเลยใช่ไหมคะ อ่า เห็นไหมการงอนของหัวแม่มือเนี่ย ก็ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะ อืม การงอนของหัวแม่มือ หรือนิ้วโป้งของเรานั่นแหละค่ะ ต่อไปค่ะ นักเรียนหลายๆคนคงชอบดูที่ผมเพื่อนใช่ไหม ดูขวัญนะคะลูก อ่า ก็จะมีบางคนมีขวัญเดียว บางคนก็มีสองขวัญนะ อ่า การมีขวัญผมนะคะ การมีขวัญผมนะ และสุดท้ายนะคะก็คือ เอ่อ แนวผมที่หน้าผากค่ะ จะมีแบบว่าเป็นแหลม นี่นักเรียนดูในรูปนี่แหลมเห็นปะ อีกอันนึงจะเป็น ตรง คือแนวผมนั่นเองนะคะ เห็นไหมเอ่ย ลักษณะพวกนี้ ก็ได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะ นักเรียนก็จะสามารถไปดูที่คุณพ่อคุณแม่เราได้เลย สังเกตไหมว่าเพื่อนเราบางคนมีลักยิ้มเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เรา คุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนเนี่ยก็อาจจะมีลักยิ้มได้นะคะ เห็นไหมเอ่ยเนี่ย มันก็ได้รับการถ่ายทอดทางพันธุกรรมมาได้เรื่อยๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูต่อเลย เรามาพูดถึงคนที่มาคิดค้นละกันเนาะ เรื่องของพันธุศาสตร์ คนนี้ดังมากเลยอ่ะ จำได้หรือเปล่า เขาเป็นใคร เขาเป็นใคร เขาเป็นบาทหลวงใช่ไหมคะ เขาศึกษาเกี่ยวกับอะไรคะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม การถ่ายทอด ลักษณะทางพันธุกรรม ไหนไหนใครจำชื่อได้ ยกมือสิ อ่า ก็คือจะชื่อว่าเราจะเรียกเขาสั้นๆว่าเมนเดลเนาะ เราจะได้ยินกันว่า อ้าว เมนเดล เมนเดล แต่เขามีชื่อเต็มๆนะ เขาชื่อเกเกอร์โยฮันเมนเดลนั่นเองนะคะ เราก็เขียนชื่อเต็มเข้าไปนะ อ่า เมนเดล เขาได้รับยกย่องเป็นใครเอ่ย นักเรียน ได้รับยกย่องเป็นบิดา แห่งอะไรคะ แห่งพันธุศาสตร์ เขาไปปลูกถั่วลันเตาเนาะ เราก็ศึกษาลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมเนี่ยของถั่วลันเตาทั้งหมด เจ็ด ลักษณะ อ่า พอถ่ายดูละ เจ็ด ลักษณะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันนะ ก็จะมีสีเนาะ สีของถั่ว อ่า แล้วก็ลักษณะของเมล็ด ความสูงแบบนี้ค่ะ พอศึกษาตั้งเจ็ดลักษณะเลยนะ แล้วเขาก็ไปค้นพบมาว่า ว่าอะไร เดี๋ยวมาดูหน้าถัดไปกันค่ะ จากการทดลองของเมนเดลนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถมีข้อสรุปนะคะ เกี่ยวกับกฎของการถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ดังนี้เลยนะ อ่ะ มาดูพร้อมกันนะคะ ลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตจะถูกควบคุมโดยยีนที่อยู่ใน อ่า ในเซลล์นั่นเองค่ะ และจะถ่ายทอดไปยังลูกหลานทางเซลล์สืบพันธุ์ โดยรูปแบบของยีนที่เรียกว่า อ่า อัลลีนนะคะ อ่า ทีนี้การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยจะเป็นอิสระต่อกันนะ ไม่เกี่ยวข้องกับลักษณะอื่นๆ มาดูพร้อมกันนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นพันธุ์แท้ ลักษณะลูกที่ออกมาในลูก ในรุ่นลูกเนี่ยจะเรียกว่าลักษณะเด่นค่ะ ส่วนลักษณะที่ปรากฏออกมาในรุ่นหลานเนี่ยเราจะเรียกว่าลักษณะด้อย โดยอัตราส่วนนะคะ เด่นต่อด้อยจะเป็น สามต่อหนึ่ง เสมอนักเรียนดอกจันไว้นะ จะเป็น สามต่อหนึ่ง เสมอนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนักเรียนนะคะ มาทบทวนกันสิ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ที่คุณครูจะสอนเนี่ย ก็จะมีอยู่ สาม แบบด้วยกันเนาะ คือของคน ของพืช แล้วก็ของสัตว์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ในแต่ละอันนะคะ มาทบทวนดีกว่า จริงๆคุณครูสอนเรื่องการคูณแบบนี้ไปแล้วแหละ การคอร์สนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวครั้งนี้ เดี๋ยวลองดูมาทบทวนกันซิ ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า อ้าว มาค่ะ ถ้ารุ่นพ่อแม่นะคะ แบบนี้แปลว่าเป็นพันธุ์อะไรทั้งหมด พันธุ์แท้ทั้งหมด อ่า แต่ใครเป็นเด่นคะเนี่ย ทีใหญ่ก็คือจะเป็นผมหยักโศก ทีเล็กนะคะ จะเป็นยีนด้อยนั่นเอง เดี๋ยวเรามาคูณกันละกันนะคะ หน้าหน้า หน้าหลังค่ะ อ่า หน้าหน้าเราต้องโยงไปที่ของคุณแม่นะคะอ่า หน้าหน้านะคะ นักเรียน หน้าตัวหน้าของพ่อกับตัวหน้าของแม่ หน้าหน้า หน้าหลัง แล้วก็คุณเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีนะคะ หลังหน้า และหลังหลังค่ะ สังเกตนะคะว่าทั้งหมดเนี้ยจะเป็นลูกจะมีลักษณะอะไรหมดเลยคะนักเรียน ผมหยักโศกทั้งหมดนะคะ จะมีผมหยักโศกทั้งหมด หยักโศกทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเรามีตัว T ใหญ่คุมนะคะ การที่มี T ใหญ่คุมเนี่ยก็คือลักษณะเด่นมันจะคุมลักษณะด้อยทั้งหมดเลย ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราก็มาดูการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์กันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลย อ่า จากในรูปนะคะ นักเรียน A ใหญ่นะคะ จะแทนอัลลีลนะคะของปลาสีดำ ส่วน A เล็กนะคะ จะแทนอัลลีลนะคะของปลาสีขาวนะคะ โดยที่เราจะสังเกตไหมว่ารุ่นพ่อแม่นะคะ จะมีปลาสี อ่า ปลาสีดำ และ A เล็ก A เล็กจะเป็นปลาสีขาวค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะมาสอนคูณกันนะคะ โดย อ่า เซลล์สืบพันธุ์นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นลูกเนี่ยจะเป็นยังไงนะ อ่า หน้า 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 นะคะ เดี๋ยว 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 ตรงนี้นะคะนักเรียน เราก็จะเป็นตัวหน้า หน้า ได้ A ใหญ่ A เล็กนะคะ หน้า หลัง หลัง หน้า และหลัง หลังค่ะ จะสังเกตได้นะคะว่าทั้งหมดเนี่ยค่ะ จะได้รุ่นลูกเป็นสีอะไรทั้งหมดเลย ใช่ละค่ะ จะได้รุ่นลูกทั้งหมดนะคะ เป็นสีดำทั้งหมด สีดำทั้งหมด ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อนำรุ่นลูกค่ะ ผสมกันเอง เดี๋ยวมาดูกันว่ารุ่นหลานนะคะ จะมีลักษณะยังไงบ้าง มาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ หน้า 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 หลัง หลัง หน้า และหลังหลังค่ะ นักเรียนจะสังเกตได้นะคะว่าในรุ่นหลานเนี่ยจะมีสีดำทั้งหมด สามตัว อ่า เพราะการที่มี A ใหญ่เนี่ยเป็นยีนเด่นนะคะ A ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นยังไงคะ จะข่ม A เล็กใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้ามี A ใหญ่เพียงหนึ่งตัวเนี่ย ก็จะข่ม A เล็กทั้งหมดเลย ลักษณะเนี่ยไม่ว่าจะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ หรือ A ใหญ่ A เล็กเนี่ย ก็จะได้ลักษณะเนี่ยเป็นปลาสีดำทั้งหมดนะคะ ในขณะที่ถ้าเป็น A เล็ก A เล็กเนี่ยจะได้ปลาสีอะไรคะนักเรียน อ่า ปลาเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาสรุปกันนะ ลักษณะนะคะจากการผสมเนี่ยที่ได้นะคะ จะได้รุ่นหลานเป็นยังไงบ้าง อ่า อัตราส่วนนะคะ ลักษณะเด่นต่อลักษณะด้อยเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ได้เท่ากับ สามต่อหนึ่ง ค่ะ นั่นคือสี สีดำต่อสีขาวนั่นเอง อ่า สีขาวนะคะ สีดำต่อสีขาวค่ะ สีดำต่อสีขาว อ่า เท่ากับ สามต่อหนึ่งนะคะ อ่ะ ดูคนดูสัตว์ไปแล้ว เดี๋ยวมาดูพืชกันบ้างนะคะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของพืชก็มีนะ อย่างเช่นอะไร สีดอก สีเมล็ด ความสูงนะคะ อ่า ในที่นี้เราจะดูเรื่องของความสูงของพืชแล้วกันนะคะ ให้ A ใหญ่เป็นความ เป็นพืชที่ต้นสูง แต่ A เล็กจะเป็นพืชที่ต้นเตี้ยนะ อ่ะ คูณเหมือนเดิมเลยค่ะ มาฝึกพร้อมกัน หน้า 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 หลัง ต่อไปค่ะ หลัง หน้า หลัง หลัง ลูกทั้งหมดเป็นต้นอะไรหมดเลย มี A ใหญ่คุมอยู่ เพราะฉะนั้นต้องเป็นต้นสูงทั้งหมด รุ่นลูกนะคะ เป็นต้นสูงทั้งหมด ในขณะที่เราเลือกลูก เอ่อ ของรุ่นลูกเนี่ยมาสองต้นอะ มาผสมกันเอง พอมาผสมกันปุ๊บ มาดูรุ่นหลานสิ ดูรุ่นหลานเกิดอะไรขึ้น รุ่นหลานจะเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ ลองคิดในใจก่อน ตอบคุณครูสิ อ่า สามต่อหนึ่งใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูซิว่าเป็น สามต่อหนึ่ง จริงหรือเปล่า อ่า อันแรกก็หน้า หน้า หน้า หลัง ถัดไปค่ะนักเรียน หลัง หน้า หลัง หลัง อ่า เป็นเด่น สาม ด้อยหนึ่ง เด่นคือลักษณะต้นสูง ต้นสูงต่อ อ่า ต้นเตี้ยใช่ไหมคะค่ะ อันนี้ก็เป็นสรุปสาระสำคัญสั้นๆนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้ฟังอีกทีนึง อ่า ลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ก็อย่างเช่นอะไรบ้าง การห่อลิ้น ห่อลิ้นได้ ห่อลิ้นไม่ได้ สีผม นักเรียนบางคนอาจจะเป็นสีดำ สีน้ำตาล การมีลักยิ้ม มีหรือไม่มีนะคะ และความสูง สูงหรือเตี้ย ที่พูดมาทั้งหมดเนี้ย เป็นการที่ เอ่อ เป็นลักษณะที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ทั้งหมดเลยนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ แล้วถ้าเป็นของสัตว์บ้างล่ะ ของสัตว์มีอะไรบ้างคะนักเรียน อ่า ในนี้ก็มีตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ลักษณะใบหูค่ะ หูสั้น หูยาว หรือสีขนนะคะ อย่างเช่น สีขาว สีน้ำตาล หรือสีดำนะคะ พวกนี้ก็จัดว่าเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ทั้งหมดเลยนะคะ ถัดไปบ้างล่ะ มีของอะไรอันสุดท้ายละ อ่า ของพืช ของพืชอย่างเช่น ลักษณะสีของดอกอ่า เป็นสีชมพู สีแดง สีขาวแบบนี้นะคะ หรือจะเป็นความสูงของต้นพืชก็ได้ มีต้นสูง ต้นเตี้ย หรือจะเป็นลักษณะของสีเมล็ดก็ได้นะคะ อ่ะ คุณครูก็มีข้อสอบมาฝากนะคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูตอบกัน ตอบให้ถูกนะ มาดูพร้อมกันเลย โรคใดต่อไปนี้นะคะ ไม่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ อ่า กอไก่ โรคกล้ามเนื้อลีบ ขอไข่ โรคเบาหวาน คอควาย โรคเหน็บชา งองู โรคเลือดใส อ่า มีนักเรียนบางคนรู้ นักเรียนรู้ไหมคะ รู้แหละ ส่วนใหญ่รู้ อ่ะ กล้ามเนื้อลีบถ่ายทอดได้ เบาหวานถ่ายทอดได้ แบบเลือดโรคเลือดใสถ่ายทอดได้ อ่า เพราะฉะนั้นตอบข้อคอควายค่ะ โรคเหน็บชา โรคเหน็บชาเนี่ยเป็นอาการที่ขาดวิตามินนะคะ เป็นวิตามิน บี หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องกินเนาะ กินวิตามินตรงนี้เราถึงจะไม่เป็นโรคเหน็บชานะคะ เหน็บชาไม่ได้เป็นการถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะ โอเค ต่อไปนะคะ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะที่เกิดจากการถ่ายทอดทางพันธุกรรม กอไก่มีผมสีดำ ขอไข่มีลักยิ้ม คอควาย อ่า ข้อสามนะ วิ่งได้เร็วและ สุดท้ายคือบอกว่าติ่งหูยาว นักเรียนว่าข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ เอาอะไรดีคะ อ่า ถูกต้องค่ะ คือ วิ่งได้เร็ว วิ่งได้เร็วเนี่ย นักเรียนการวิ่งเนี่ยเกิดจากการฝึกฝนเนาะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม แต่ในขณะที่ผมสีดำมีลักยิ้มติ่งหูยาวพวกนี้คุณครูได้ยกตัวอย่างไปให้ดูแล้วเนาะ พวกลักษณะพวกนี้จะสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ค่ะ ค่ะ สำหรับในคาบนี้นะคะ นักเรียนก็ได้ทบทวนนะ สรุปทั้งหมดเลยในเกี่ยวกับลักษณะการถ่ายทอดทางพันธุกรรมทั้งหมดเลย แล้วก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยนะคะ นักเรียนเนี่ยสามารถกลับไปทบทวนได้ที่หนังสือวิทยาศาสตร์ ป ห้า เล่มหนึ่งของอักษรนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education